สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์เสริมเข้ามามีจี้ใหม่เข้ามาที่ชื่อว่าบ้านโล่ป้องกันนะปะเราไปดูความสามารถของจี้ใหม่กันนะ มีมา 2 เวอร์ชันด้วยกันนะครับมีเวอร์ชั่นธรรมดากับเวอร์ชั่น limited เปอร์เท่ากันความสามารถเหมือนกันนะครับต่างกันแค่สีนะ ความสามารถของบ้านโล่ป้องกันนะครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 45 เปอร์นะครับป้องกันการบังคับย้าย 85 เปอร์ใช้ได้ 2 ครั้งนะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาสนะครับ 55 เปอร์ชาร์จโล่ชาร์จสูงสุดได้ 2 ขั้นนะจี้นี้เนี่ย เหมาะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปรับมือคิมุนนะครับใครที่เคยเล่นในจี้ครอบครัวนะครับผมว่าน่าจะเข้าใจจี้นี้ดีเพราะว่าความสามารถมันเหมือนกันนะครับผม วิธีการตามหานะครับก็ตามหาขวานไม้ A ให้ครบ 5 ชิ้นนะก็จะแลกสวนของฉัน A บวกได้จากนั้นเราก็สะสมนะครับสวนของฉัน A บวกให้ครบ 5 ชิ้นเพื่อแลกบ้านของฉัน S ได้นะเมื่อเรานะครับสะสม S ครบ 5 ชิ้นเราก็สามารถแลกจี้ที่เราต้องการนะครับผมเนี่ยจะเอาบ้านโล่ป้องกันนะ จี้ที่ผมแนะนำนะครับค้อนของราชาที่ถูกในประเทศใครยังไม่มีจี้นี้ควรจะมีนะครับเพราะว่าเป็นจี้ที่ยอดนิยมมากๆใช้กันเยอะมากๆนะ ผมมีเพชรอยู่ 7,000 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะปิด <laughs> บ้านโล่ป้องกันได้หรือเปล่านะมาที่แพ็กเกจนะครับจากนั้นก็มาที่อีเวนต์ที่เครื่องรางแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะซื้อแบบ900หรือจะซื้อแบบ200ดีผมแนะนำว่าให้ซื้อแบบ900นะมันน่าจะถูกกว่าถ้าเราซื้อเยอะ ฟับ1แพ็ค2แพ็ค3แพ็ค4แพ็ค5แพ็ค เอาไป5แพ็คก่อนนะ วับ มาแล้วนะครับมาแล้ว เปิดเลยนะ A บวก A บวกจงมาเอาแสงไม่ขึ้นไม่ได้ A บวกแล้วได้ A มา3ชิ้นนะครับแพ็คแรก แพ็คที่2 A บวกมาไหม A บวกมานะโอ้ได้ A ด้วย อ้าวเต็ม A A ล้วนๆแสงมาหน่อยลูกแสงมาหน่อยอ้าว A โอ้ได้ A อันหนึ่ง เดี๋ยวผม จะไปขายนะไปขายวัตถุดิบก่อนนะวัตถุดิบที่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับผมไปขายจี้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทิ้งไปแล้วไปสุ่มต่อนะครับผมA อ้าว <laughs> ทำไมได้ A แค่ชิ้นเดียว เฮ้ย A 3ชิ้น A บวก A บวก คือถ้า A บวกไม่ค่อยออกเนี่ยเจ็บแน่ๆนะครับเจ็บแน่ๆA 1อันนะ A 3อัน ยังไม่แป๊กเลยนะ A 3อัน A บวกเฮ้ย S เลยก็ได้A บวกนะเขายังชั่วเขายังชั่ว A บวกไหมA บวก โอ้โหนึกว่า A บวกจะมา แสงไม่ขึ้นไม่ได้ลุ้น A บวกเลยนะ A 3ชิ้นนะ A 2ชิ้น เฮ้ยทำไม A บวกไม่ค่อยออกเลยลูก A 2ชิ้น S เลยไหมA 3ชิ้นนะ A 1ชิ้นโอ้โหเจ็บแน่ๆเลยว่ะ โอ้โห A บวกไม่ค่อยออกเลย A 2ชิ้นนะ เอ้ยแสงไม่ขึ้นเลย ไม่นะเพื่อน แสงไม่ขึ้นอีกแล้วนะ A 1ชิ้นตาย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  มาไหมเนี่ยเขายังชั่วหน่อย A บวกมา มาไหมเนี่ยโอ้ย A 2ชิ้น เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า 4,500 ผมได้มาเท่าไหร่โอ้โห เดี๋ยวรับA ก่อนนะ A 5ชิ้นและ A บวกได้1ชิ้น ต้องหา A บวก25ชิ้นเพราะว่า A บวก5อันมันแลก S ได้1อัน เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย14อันเท่ากับได้ S 2อันเกือบ3อัน โอ้ยังขาดเยอะเลยทุกคนขาด S อีกตั้ง2อันนิดๆเนี่ย ไปต่อ แพ็กเกจ อีเวนต์ที่เครื่องรางแล้วก็ สุ่มนะครับสุ่ม อุ้ยได้แค่2แพ็คเหรอ ได้2แพ็ค เปิดก่อนไปเปิดก่อนขาดเหลืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ มา เอ้ย A อีกแล้ว A บวกหน่อยเพื่อนA นะครับ A ชิ้นเดียวด้วยนะ แสงไม่ขึ้นเลย A 3ชิ้น มาดิ A บวกโอ้ยเขายังชั่วเขายังชั่ว มาสิ A บวกอ่ะเริ่มมาละเริ่มมาละเริ่มมาละ แสงไม่ขึ้นนะ A นะครับ A เอ้ย <laughs> ครั้งแรกที่วืดนะอะไรครับเนี่ย เอนะครับเอ แสงนะลูกโอ้แสงไม่ขึ้นเลยเอนะครับเอ มาไหมเนี่ย โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยแพ็คนี้ เดี๋ยวเราไปเช็คของกันนะว่า ขาดเยอะไหม17 18 19 20 21ขาดเท่าไหร่เนี่ย ขาดอีก เดี๋ยวนะ ขาด A 1อันเป็น22เนาะ เป็น22วู้ขาด A บวกอีก3อัน3อันก็เท่ากับ A 15อัน เดี๋ยวผมขอไปหาเพชรก่อนนะ ผมไปหาเพชรมาแล้วไปเราไปสุ่มอีกสักแพ็คหนึ่งน่าจะจบไปละ อีเวนต์จี้เครื่องรางปั๊บ ปั๊บ ได้5แพ็คเนาะ5แพ็ค แพ็คละ3ชิ้นก็จะจบเลย <laughs> มา5แพ็คนะ5แพ็คสุดท้าย หวังว่าจะปิดได้นะอีบวกมาลูกยังนะครับ2แสงมาไหมโอ้โหไม่มา3เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห4 5ตายหาแล้วต้องได้ A บวก2อันนะเนี่ยถึงจะปิดเนี่ย ยังไง A บวกลูกเอ้ยA บวกมา A บวกมามีโอกาสปิดอยู่ถ้า A บวกอีกชิ้นนึงคือปิดเลย <laughs> โอ้ไม่มา น่าจะยังไม่ครบแน่เลยเนี่ย ไปเช็คก่อนนะไปเช็คก่อน รับนะครับรับ รับนะ24ขาด A บวก1ชิ้นนะ หรือไม่ก็ A อีก3ชิ้นโอ้โห อีก3ชิ้นเหรอโอ้เพชร แม่ เอาแพ็ค200แล้วกัน ซื้อดิ น่าจะจบแล้วมั้งคือถ้า A 3ชิ้นจบเลยนะ มา A 3ชิ้นโอ้โหยังไม่ปิดนะ ขาดอีก1ชิ้นมั้ง ใช่ไหมขาดอีก1ชิ้นโอ้ยรับนะครับ <laughs> เอามัวแล้ว <laughs> ชิ้นเดียวนะ ให้เราหน่อยก็ไม่ได้ ต้องเสียเพชรเพิ่มอีก200เพชร คือถ้าไม่ได้นี่ หัวเสียได้แน่เนี่ย A ชิ้นสุดท้ายเนี่ย มา เฮ้ย แสงไม่ขึ้นเลยนะ โอ้ย ดียังได้ A มาทั้ง2ชิ้น เจริญพวง <laughs> ปิดแล้วล่ะ หมดไปเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 7,000 7,600 หรือ 7,800 นี่แหละนะ เนี่ยถ้าใครมีเพชรประมาณ 7-8,000 เนี่ย ลงทุนได้ครับ ผมว่าปิดได้อยู่นะ ขนาดผมยังปิดได้เลย ผมว่าผมเนี่ยดวงซวยแล้วนะ ได้พวก A บวกน้อยจะตายนะครับผม รับนะครับ รับ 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 ส่งรางวัลเสร็จสมบูรณ์อย่าไปกดผิดนะทุกคน ผมเอาจี้ใหม่เลยนะครับ เอาจี้ใหม่เลย ว้าบ โอ้ยต้องมีตกเมืองก็ได้เงินคืนด้วย ออฟดีนะ ออฟดี ออฟดี ใครที่ทำอีเวนต์นี้ก็ขอให้โชคดี หมดกันน้อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย